เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาเล่นเกม Sons of the Forest อีกฮะวันนี้เราจะมาสะสางถ้ำที่เหลือครับ แต่ตอนนี้เรามีจุดหมายแล้วสีเขียวข้างหน้าเรา
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าดูนะไปเหมือนเราได้คีย์การ์ดจากถ้ำแถวนู่นนะจำไม่ได้เลย เอ้าไป เลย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  นี่ครับ
เก็บแบตเตอรี่ก่อน
มา ลุย มันเป็นถ้ำที่เรามานี่แรกๆเลย ที่มันเล่นกันแรกๆเลย
ใช่ใช่
มีอะไรอีกวะ ไม่มีแล้วเนาะน่าจะของเดียวกันหมด
ไม่มีหนังสือ
มา เข้าต่อเลย เฮ้ย เป้ลูกธนู
โอ้
เก็บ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 
เอาไปได้แล้วเหรอ
ได้ มันมีห้องไง ไอตอนแรกที่เรามาตรงนี้กันแล้วมันไอ้นี่ เนี่ยมันติดมันติดคีย์การ์ด
เออ
แต่ตอนนี้ตอนนี้เรามีแล้วครับ
แต่ที่
มา สแกนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่ไงที่เราดำน้ำไปเอามา
วาย โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดจุดอันนี้ก่อน <laughs> จุดอันนี้ก่อนมือเอ้ยเป้ระวังข้างหลัง
วาย
ต้องต้องลูกซองแล้วมั้งเนี่ยว่า
ได้หรือจะสายประหยัด
ไม่ประหยัดอะ ตอนนี้ของเราค่อนข้างเยอะอยู่ เหมือนมีหลายตัวนะ ไปไหนวะ อืม เอ้ยมีตัวมา เอ้ยเป้ช่วยด้วยเป้อยู่ไหนวะ
เออตาย
เออ
มาอีกตัวหนึ่ง
ไอตัวนี้โอ้ยโอ้ยิงแล้ว ว่าต้องยิงแล้ว
โอ้ โอ้
มาอีกตัวหนึ่ง
นี่หลัง กูก็ว่าติดอะไรวะห้องกระจก
ใช่เหรอ ตายปะ ไอ้เป้มา
ตาย
มาเจาะมาเจาะสงสัยต้องใช้เกาะแล้ว โดนแม่งกัดไปทีหนึ่งไป
เดี๋ยวต้องใส่ก่อนแล้วว่ะ
ไป หวังว่าไม่มีบอสนะ ไอ้พวกนี้ชำแหละไม่ได้ มีของมาวะ มี energy กระจกนี่ขวางกูมากเลย เข้ายังไงวะเอาทางนี้ ของน่าจะไม่มีแล้ว เอา ทางออกโอเค หมด
มีอะไรให้เก็บบ้าง
มาทางนี้ทางนี้ไม่มีในนั้นนะ ใส่เกราะกันเลย เพื่อความปลอดภัย เฮ้ยตัวเล็ก
ว้าย
ยิงไม่โดนว่ะเวลาใช้เลเซอร์
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่งั้นน่ะ
ทำไมปืนไม่แม่นเลยวะ
เออเอาออกไหม
เออกูว่าเอาเลเซอร์ออกดีกว่า ชิบหายแล้ว ยิงไม่โดน เอาถอดออกไงวะเนี่ย โอเค ใส่แค่นี้พอ แม่งไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยกูแม่นขึ้นเลย
แล้วก็
อ่ะเรียบร้อย
โอเค เรียบร้อย
ถอดแล้ว เออ ยิงแบบเล็งยิงดีกว่ามั้ง เลเซอร์แม่งบังมาก
มันไม่ตรงอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกประเด็นเฮ้ยห้องนี้เราไปแล้วเหรอ
ห้องนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนเคยตายแล้วมาเกิดในห้องเนี่ย
ไม่มีอะไร
เหมือนไม่เคยเกิดในห้องเนี่ย ดูของตามเก้าอี้ ที่นี่มัน drop อะไรนะถ้าจำไม่ผิด กีตาร์ป่ะ
เอออยู่ในบาร์
ที่นี่ของน่าจะลืมอยู่ซามูไรเผื่อๆได้ดาบซามูไรพวกเนี้ย
ใช่เหรอวะจำไม่ได้
เออเดี๋ยวเข้าไปรื้อดู โหเยอะเหลือเกินเครื่องดื่มสปอนเซอร์เนี่ย
อ๋อทำอะไรอยู่ตรงห้องไอ้นั่นไงเออใช่ใช่
เฮ้ยเจอเสื้อ เจอเสื้อเก็บเลย
เออเออ ชุดเราหรือชุดเวอร์จิเนียวะ
เวอร์จิเนียมั้ง ถ้าจำไม่ผิดชุดว่ายน้ำ
เฮ้ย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 
ตัวอะไร อะไรอะผีบาร์โฮสเหรอ
เฮ้ยมันมันหลบกูอะ
เฮ้ยมัน กระโดดได้ด้วย เก้ามมเยอะยิงแม่งเลย เออกระนำกระนำกระนำตายปะ
เฮ้ย
ไม่ตายว่ะ เจ็บบ้างปะเนี่ยเฮ้ย
นิวตายนิวอย่าเลย
ตายแล้ว หลายนัดหน่อย เก้ามมเยอะ
เฮ้ยไม่เอาไม่ควรเลยไม่ควรเลยเก้ามมเนี่ย
เฮ้ยกระสุนเราเยอะไม่เป็นไร แต่มันใช้ได้ผลกับคนป่าได้ดี
เออเก็บไว้ใช้อย่างอื่นใช้ลูกซองเถอะ
เดี๋ยวเราค่อยไปปั๊มเอา จะใช้ลูกซองก็ดี ไฟจะไหม้ไหม
ไปซ้ายก่อนไหม
ตายก่อนโอเค ดู
วาย
ดูในตู้อบด้วยนะตัวอะไร
ไม่รู้ใครนอนอยู่ในอ่างน้ำ ไอ้นิวยา
เออ ตายคาอ่างทุกคนเลย เกมีผ้า
มันเหมือนมีชุดอะไรตรงนี้ปะ
ห้องซาวน่าแม่งโคตรไฮเทค
เฮ้ย
มีอีกเหรอ เอ้าค้าง ปั๊บ ตายปะ นัดเดียวเอาไม่ตาย เฮ้ยระวังนะเหมือนมี
ตายตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาออกมา
ยิงดิ
ตายแล้วมั้งนะ เอ้า
อืม
เก้ามมหมดแล้ว
ตาย
เก้ามมหมดวะ อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยโกโปรว่ะ
เฮ้ยไหนเดี๋ยวดูดิดูดิ
หยิบ
มันกดเข้าไปดูได้นะ
ใช่เหรอ
เออลองกดดูดิ
อันกดในไหนวะเนี่ย
อยู่ในกระเป๋าอะ ข้างๆมีดอะแถวๆมีดอะ
แถวๆมี
เฮ้ยใครอะ
อ๋อเห็นแล้ว ก็
เฮ้ยมีคนทำไข่ดาวด้วย โอ้ยมันมาล่าสัตว์กันว่ะ
ใครมาลงวะ
เฮ้ยมาล่าสัตว์กันด้วยว่ะนิวดูดิ
เอ้ยมันมี มีโคเรียวคิงว่ะ
อุ้ย มันยิงไอ้พวกนี้หมดเลยอะ
มันยิงใครวะอ๋อไอ้พวกพวกศาสนาป่ะ
เออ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 
เอาว่ะเราดูหนังวะ <laughs> โอ้มันยิงเรียงตัวเลยแบบทิกแท็กโทเลยแม่ง
โอ้โหโคตรโหดเลยว่ะ
โอ้โหจบ มีอีกไหมเนี่ย
ว้ายไอ้นิว
อะไรวะ เฮ้ยมันบั๊กเหรอมันออกมาไม่ได้ อย่างนี้
ออกมาไม่ได้ก็ฟันแม่งเลย
อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลย ไป ได้ไหม โอ้อย่างนี้อย่างนี้อ้าวโดนมึงเหรอ
เอ้า โดนขา ไว้โดนว่ะนิวไม่ไม่โดนนะ
มึงต้องให้มันมาจอดตรงนี้แล้วก็ไปฟันมัน นี่ไงมา มาดิมาดิ มาดิมาดิ มันจะตายไหมวะ เฮ้ยตายแล้ว
ตาย
โอ้โห
เฮ้ยเอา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 เลือด
เอาว่ะสเต็ปสเต็ปไหนวะเนี่ยสเต็ปตู้อะ
เอาเนื้อเนื้อ
<laughs> ตู้กระจก
สเต็ปเออฟันทะลุกระจกทะลุมิติ
มาเดี๋ยวเราไปเคลียร์ในห้องนี้ก่อนเลย
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ชุดเลยชุดในห้องน้ำจำได้มี
นี่ไงมาหา มาเคลียร์ห้องนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะได้ไปห้องใหญ่กัน ของมีอะไรอีกไหมอ่ะ
อ่า มันมีชุดในห้องน้ำชุดหนึ่ง
มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเดี๋ยวต้องดู
ผ้าเต็มเลยเดี๋ยวจะเอาไป
ไม่มีแล้วมั้งน่าจะหมดละ เอ้ยในเคาน์เตอร์นี่มีอะไร โหมีแต่น้ำ แล้วก็เพลง ไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
อืมไม่มีละไปห้องอื่น
เฮ้ย ลืมใส่เกราะ โอเค นี่ตามโต๊ะดูดิ
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยตรงนี้มันไม่มีกระจกนี่หว่า ลงไม่ได้
ไม่มีเลยเลยอ่ะ ขึ้นไหม
เออ ไม่เหมือนมันมืดกว่าเก่าอะ
เฮ้ยตกใจขอเล่นน้ำก่อนแล้วกัน
โอ้โหรีสอร์ทสุดหรูอยู่ใต้ดินตายแล้ว
ฝากหาของด้วยนะ
ทำไมมันมืดจังวะ
เดี๋ยวเพื่อนฝากหาของต่อด้วยนะ
เจอแต่เอกสาร
เสร็จแล้วเรียกนะเดี๋ยวว่ายน้ำเล่น
ไว้ สะสะส่วนตัววะเออมี
เฮ้ยน้ำกินได้ว่ะ
ใช่เหรอสะอาดอ่ะ
<laughs> ลองดูดิสะอาด
เดี๋ยวชิมดิ รวบหนึ่งโอ้โหสะอาดก็ว่าแล้ว
<laughs>
กูถึงก็ร้อง
วายตัวอะไรวะเฮ้ยโอ้โหนิวโซโล่อะ
เฮ้ยเหมือนเหมือนจะเห็นอ้าวไหนวะเอาว่ะ
เย้ย
ดีดโชว์ซะหน่อย
เย้ยมันจะเก่งไปเปล่า
เฮ้ยอ้าวไม่ใช่กูนึกว่าดาบซามูไรมีอะไรอีกปะ
ตังก่อนขอบคุณครับผม
มีแต่เศษเนื้อ
เฮ้ยอีเมลว่ะถึงพนักงานทุกท่านมิสเตอร์พอฟตันคอมมิวนิเคชันอย่าออกจากดิจิทัลอะไรอะด้วยอุปกรณ์อะไรสักอย่าง
ในนี้มีอะไรอีกปะ
เนี่ยสแกนดิ
สแกนเลยเฮ้ยมัน mark อะไรให้ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเข้าไม่ได้ว่ะ
เป้มาดูดิมัน mark จุดเรือ
mark จุดเรือดูยังไงอะอ๋อ
ใช่ป่ะ boat อะ
This is the where the boat arrive เออเออใช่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 
มีเบาะแสวะโอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปหา
อ๋อมันเหมือนแบบจะให้คนส่งคนไปทำความสะอาดเรือ
เออ
เออเดี๋ยวกูไปทำความสะอาดให้เพื่อน
<laughs> ไปยกเขาเฮ้ยได้คีย์การ์ดเพิ่มมาเก็บแล้ว
กินยาก่อนอันนี้ไม่เอายาเหรอ
เก็บแล้วเก็บแล้วโอ้ยยา
กูลืมเอายาเก็บไว้ที่บ้านว่ะ
ยา drop เยอะว่ะไม่เป็นไรปั๊มไม่คุ้ม
อืมคีย์การ์ดโว้ย
มีอะไรอีกปะน่าจะหมดละมาประตูนี้ไปลุยกันติดติดผ่านผ่านตลอดคอมมีอะไรเนี่ยไม่มี
เฮ้ยใครเปิด พับจี วะ
เฮ้ยมี
เฮ้ย location ว่ะ
มีหมึกว่ะไหน
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยกระสุนโอ้โหสุดยอดขอบคุณครับ
เวอร์จิเนียเรามีเราติดตามเวอร์จิเนีย อ่า อันนี้เป็นเกี่ยวกับเวอร์จิเนีย I have Virginia
New location ได้แล้ว
เราจากเวอร์จิเนียที่เอ่อ Estate อันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการตามหาเวอร์จิเนีย
เออแต่ละแต่น้องอยู่กับเราแล้วตอนนี้ มันต้องมีห้องอีกดิวะถ้าจำไม่ผิด หมดแล้วเหรอ
ห้องซามูไรอ่ะ นี่ไง
ไหน
ตืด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  วาย
เข้าได้ใช่ไหม อ่ายืนเหงาๆอย่างนั้นเก้ามม กระสุนหมด เฮ้ย เดี๋ยวขอใช้ของใหม่หน่อยดิ
อะไรอ่ะ
ใช้คุณผู้ชมดู
โอเคคนละนัด
ถึงก็ลงถึงก็ลงไปนอนนะ
วาย ตายเลยเหรอ
ไป <laughs> ไอตัวนี้จริงๆแม่งไม่น่ายิงหรอกนะเพราะว่ามันเปลืองมากเลยมันปืนพกยังยิงตายเลยเก้ามม
อะไรแล้วเนี่ย Holo Spring High Deadlist โอ้โหลายมือมึง ฉันเห็นอะไรอะ
ลายมือแบบลายมือแบบไอ้นี่เลยแบบ
รายชื่อที่คุณ
ลายมือแบบคูริโกะ เฮ้ย
รายชื่อของคนที่ยังมีชีวิตเหรอแล้วก็ ฉันรู้ว่ามีเวลาเท่าไหร่
ทางนี้
เพื่อที่จะดื่มเราจะมีมากพอที่จะไปจับมันอะไรอะจับใครวะ
ไอ้เป้ฝ่ายแล้วจับไอ้นี่ก่อนเลย มามามา มามากูฟันเอ้ยกูช็อต ฟันฟันฟัน แรงหน่อยแรงหน่อย เออ เฉาะเฉาะ
เดี๋ยวเอาซามูไรเลยทีเดียวเราจบจบ
ได้แน่นอนหรือเปล่า ถ้า <laughs> จำไม่ผิด
เฮ้ยนี่ไงนิวหอเปลือกหอยมึงอะ
ไหนวะ มันมีกี่ส่วนวะ
Another one artifact
โอ้มันต้องมันต้องประกอบไว้ได้กูว่ามีสี่ชิ้นแน่เลย
เออนั่นสิ
เฮ้ยเสียงอะไรวะได้ยินเสียง ห้องนั้นเฮ้ยไอไอตัวเด็ก
ไว้
ฟันมา เออตาย เหมือนมีตัวเอ้ยเป้ร้อง ตายไปเนี่ย
นิวเราไม่เจอซามูไรแต่เราเจอนี่ว่ะ
เฮ้ย เอาว่า
<laughs>
เจอของโหดแทนว่ะ
Anti-aging properties.
มามีตัวให้ลองจีไหม
Ancient texts describe a cube constructed from this material.
ปั๊บอื มปาดอย่างนี้เลย
According to these texts, the cube
ออกไปไม่ได้แล้วเหรอ
มันตะกี้มันมีทางอีกเป้
activates a specific, previously unknown controls.
เอาไปไปไป
เดี๋ยวแป๊บนึงกินกัน
Recently, our researchers have deciphered its
หิว หิวจัด
วันนี้มีน้ำเต็มเลยนิว
and anticipate
เออเฮ้ย
the activation will amplify the youth-giving
ถือระวังเพื่อน
โอเค
เดี๋ยวมัน
properties of
โอเค
เดี๋ยวกูจะกลายเป็นสองร่าง กลายเป็นเชนซอ
Hey,
เออ มันมีไอ้ทารกให้เราไอ้นี่เว้ยเฮ้ย กดขวาค้างได้ด้วยเหรอวะ
ได้
เอาดิ เอาดิ เอาดิไถไปดิ เออ เออ ไอ้ทำไมของเราโหดอย่างนี้วะ
มันดีว่ะ
ไปต่อได้วะ อ้าว โดนหลอกวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
นิวยิงไอ้นิวนิวเลือดดิ
หลบดิ หลบดิ นี่นี่ เอ้า ไม่ตายเลย มี
ไปแล้ว
อ๋อ ไม่มีแบต แบตหมดด้วยดีว่ะ
ซ้ายขวาเอาไง
ไหน ซ้ายกัน เดี๋ยวนะ ถ้ำลึกเหรอเนี่ย
ทำเป็นเล่นไปนะไอ้ตรงนี้ไม่มีนะในอดีตอ่ะ
อะ อย่าบอกนะมันจบกัน
เออลองดูดิ
ไปทางขวากัน เออ ลองบน
เออมันจบกันมันจบกัน
โอ้โหโอ้โห โดนหลอก <laughs> โดนหลอกไปหนึ่งดอก เปิดทอสดิเว้ย โอเค เหมือนอันนี้มันเป็นถ้ำแบบไอ้นี่มั้ง เฮ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย อ่ะลองดู โอเค มันยังไม่สไลเดอร์ก็น่าจะได้อยู่
อ้าวทางออกอ้าวซามูไรอ่ะ
<laughs> กูว่าไม่ได้อยู่ถ้ำนี้ว่ะ
เหรอ
ออกมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้ว
โอ้ใกล้ๆกัน
โอเค ไม่ไกลมาก ไอ้เควินยังอยู่เลย เฮ้ย เป้ระวัง เป้ เออ
โอ้
ตายไปเนี่ยมึง มันมีอีกนะ มันมีอ้วน ไอ้อ้วนมาเว้ย ชิบหายมันต่อยเควิน
เลื่อยทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่เหรอ โดนเนิร์ฟเหรอวะ
เออ เลื่อยไว้ตัดต้นไม้
วิชิบหายแล้วมองไม่เห็นเลยอะ เอาไงวะ
ไปหารถ
ว่าต้องกางเต็นท์แล้วแหละ เฮ้ยเป้หลังมึง มันตีกู
ต้องเปิดไหนวะนิว
โอ้
นิวเปิดไฟนิวนิวส่องไฟหน่อย
สองแล้ว ไหวปะ ไหวปะ เออติดติดไฟไว้จะได้เห็น จะได้เห็น
หมดเลยเกาะกู
เฮ้ยเป้ระวังตัวเล็ก มามาไงวะเนี่ย
อืมนอนเลย
โอ้โห เลื่อยแม่งโดน nerf แน่เลย
ฟันไม่เข้าเลย
หรือไม่ตะกี้มันเป็นชุดเต็มนะเว้ยมันคือหัวหน้าหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ลอง
เอ้ยขวานไฟมัน damage แรงกว่า
ปั๊บ ใช่ อุ้ย เลื่อยต้นไม้โคตรเร็วอ่ะ ไวมาก โอ้โห เหมาะกับการเลื่อยต้นไม้
ไปไหนต่อดี
ไป วัวไปเรือเลยว่ะ
เฮ้ย
มูดว่ะ เอาดิเอาดิ เนื้อเยอะเนื้อเยอะ โอ้โหฟันไม่ทัน ต้องยิงอ่ะ
โอ้กูหยิบปืนไม่ทันน่ะกูเปลี่ยนปืน
<laughs> ไป กดแดกเอาไว้ตัวหน้า เฮ้ยเจอแล้ว อยากได้
ไหนวะ
อยากได้ต้องยิงนู่นเนี่ย เอา <laughs> ตัวกระโดด <laughs> โอ้โหนอนตายกันเลยเหรอ
<laughs> แล้วก็ยิงคู่กันนะมันก็เป็นแรงอะดิ
ว่ายมันว่ายไปก็ได้เว้ยใกล้
ยิงโดนปะเนี่ยเหรอ
ๆเออเดี๋ยวค่อยว่ายกลับมา
โอเค
กระโดดเลยอะ
เฮ้ยนิวข้างมึงอะนิว
อะไรอะ
เอาคนละเอาตัวหนึ่งดีกว่า
อ๋อ น่าจะนัดเดียวตายไป นั่นไงถึงก็ <laughs> ล้มเลย เฮ้ยโอ้โหเท่ อืมเลือดออกกระบาลนะ เฮ้ย มีแขกมา มีแขกไม่ได้รับเชิญ เอ้าวิ่งหนีทำไมวะเนี่ย
เอานิวชำแหละแล้วใช่ไหม
ยังยังยังไอ้นี่มันมาก่อนเนี่ยเลยไม่ได้ชำแหละ
อืมเก็บเอาเลย
โอ้น้องมูดโคตรเท่ เอ้ยเอาเอาเอาไปแขวนบ้านได้นี่หว่าหัวมันอะ
เอาหัวเหรอ
เออ
เอาแล้วเหรอเก็บยัง
เก็บแล้วมึงเก็บยังอะไปดูตัวนู้นดิ
ยังเลยไอ้นั่นมันจมน้ำไปแล้วอะ
อ้าว
มีการแวะยิงมูดด้วยนะ
<laughs> ล่ากันของตกแต่งบ้าน แล้วหัวมันเริ่มเลยตะเกีย หัวใหญ่มาก
เท่เท่เท่
<laughs> โคตรเท่ขี่สกูตเตอร์ยิง เฮ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้กูเริ่มไม่เท่แล้ว
เดี๋ยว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  โอ้แรงจัง เฮ้ยมีรถอีกแล้วเหรออ๋อมึงไม่ใช่ของมันนี่หว่า ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย
โอ๊ยตัวอะไรอะ กระสุนกูหมดแล้วต้องใช้หน้าไม้แล้ว เฮ้ยระวัง โอ้ยยิงไปแล้ว
โอ๊ะ
เอาตาย เอาไม่ตาย
กูจะตายว่ะ
มึงรอดไปเลย โอ้โห โคตรเท่
น่าจะสบายดีนะถ้ามีในบ้าน
มองซ้ายขวาเลย ไหนจุดเขียวมีอะไรวะตรงนี้
ไม่น่าละมั้ง
เฮ้ย มันต้องมีสิวะ
มีที่ขุดไหม นี่นี่ลองขุดไหม เอ้ยนี่ไงที่ขุดจริงด้วย
ตรงนี้แหละอ๋อจริงว่ะ มา ขุดเลย หลุมหลบภัยแน่เลย หรือไม่ก็ของหรือเปล่าวะ อาจจะไอเทม
หลุมว่ะ
เอาเอาแล้ว โอ๊ยโอ๊ยมึงจะแทงกูทำไมเนี่ย กูดีๆโดนแทงเฉย
มันโดนมันโดนมือมันลั่นได้แล้วมั้งเปิดได้แล้วมั้ง
ถึง ถึงก็โดนเสียบไหนดูดิ ไหนอะไม่เห็นได้เลย ได้ยัง ไม่ได้
กดดูดิ
โอ้โหนี่กูเห็นปากถ้ำแล้วเนี่ย ไอ้ปากหลุมแล้วทำไมกูยังไอ้นี่ไม่ได้
เนี่ยได้แล้วมั้ง เนี่ยได้แล้ว
เออเปิดดิ โอ้โห
เออ กูคนเดียวพอ จะช่วยกันปัดทำไมเนี่ย
ฟิวชั่นเนี่ยเอาว่ะมือเหมือนสโล เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะรวมร่างกันทำไมเนี่ย
เห็นลูกตาด้วย
<laughs>
ช่วยกันเปิดอ่ะลง
ห้องห้องอันนี้เป็นห้องไฟนะครับเป็นห้อง maintenance ครับ
เออ เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันแทงเราเนี่ย
ไว้ ไม่รู้ดิ
เอ้าโดนอะไรอ่ะแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ข้างล่าง ห้อง maintenance มีอะไรเปล่าไอ้นิ้วเดี๋ยวมันดับ
เออว่ะเดี๋ยวไฟไหม้ เดี๋ยวไฟไหม้ เฮ้ยน้ำท่วมว่ะ มันจะมีอะไรนะ ใส่ได้ว่ายน้ำ
เฮ้ยห้องนอนอีกแล้ว
เฮ้ยจะบอกนะแมกนัม
Silencer ว่ะนิวมาดิ
ไหนวะ
มี
ไป location ใหม่ละโอ้โห
มีจุดใหม่ด้วย
ได้จุดใหม่จุกๆไหนดูในห้องนี้ดิ
โอ้กินน้ำไอ้นิวกินน้ำดิ
ไม่กินกินไม่ได้
<laughs>
กินในสระว่ายน้ำดีกูร้องเลย
มันไม่หลงกลแล้ววะ
เฮ้ยตรงนี้ save ได้ โอ้เจอยาอีกแล้ว ยาสองกระป๋อง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ไหนไหน
ได้ crossbow อ่ะ เอาเรื่องตะกี้หน้าไม้
ก็อันเดียวเออใช่เหรอ
อันนี้โบเฉยๆปะ
เออเออนี้แหละนี้แหละแจ๋ว
อันนี้โบ
ไหนลองขอลองยิงได้ไหม
เฮ้ยอย่า <laughs> ไหนลูกธนู ให้กูยังเนี่ย
นี่ไงหล่นพื้นไปอะ
ของกูเต็มแล้วว่ะโอเค
หมดเลย
มึงครบยัง
เอ้า ครบแล้ว
โอเคไป
damage เหรอ ไม่ได้ไม่ขึ้น
เฮ้ยไอ้เป้
ฮะ
โอ้โห ได้ลองแล้วว่ะ เต็มเลย
โอ้โห
มึงมองตรงที่มึงจอดรถดิ นั่นน่ะ
อุ้ย
ขับชนมาดิอุ้ยไอ้อ้วนมันวิ่งมาเปิดแล้ว
ไม่ได้มันต้องมันต้องขับเร็วพอ อุ้ย
ชิบหายแล้ว
ล้ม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  ชุบเควินก่อน
จบแล้ว อืม
เฮ้ยมึงเดินยิงเลยเหรอโหดจัง
จอห์นวิกปั๊บ ไม่โดน
ปั๊บเข้าหัว
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหมันไปเรียกเผ่าอื่นมาวะเนี่ย
ปั๊บเข้าหัว สองหัวนิว
ต้องยิงต้องยิงไอ้ตัวหอกก่อนนะเนี่ยแม่งกวนตีน แม่งปาหอกใส่
เฮ้ยโคตรดีอ่ะธนูอ่ะ
เออถือว่ายิงง่ายเร็วด้วย แต่ไอ้นั่นน่าจะเร็วกว่าเอ้ยน่าจะแรงกว่า
คอสโบแรงกว่าแต่โหไม่ไหวช้ามาก
กินซุปกัน <laughs> กินซุปเนื้อกันเพิ่มพลัง หมดแล้วไปไปเรือนำเลยครับจ่า ขับอย่างเซียน เอาว่ะ
อืมกูทำทางขึ้นไว้ให้มึงอย่างดีเลย
เอ๊ะมาแล้วครับ นะ
เชิญก่อนเลยครับ
ทางขึ้น โอ้ my god ไหนดูดิ มีอะไรให้เรา
อยากขับว่ะ
เรียกเรามาทำความสะอาด เละอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห
เฮ้ยยาอีกแล้วโอ้โห
กี่หมื่นถึงกูจะรับงานเนี่ย
โอ้มีแต่ของอะไรวะเนี่ยยา ของเล็กๆน้อยๆแล้วข้างหน้าล่ะ ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ใช่
โอ้เกลือ ว้าว โอ้โห แคมป์ <laughs> แคมป์โคตรใหญ่อะโอ้เต็มป่าเลย มา
เอาไงเราเรามาเรามาฐานใหญ่มาแล้วอ่ะ
บวกเลยก่อนก่อนจะค่ำ อุ้ยโดดหลบได้ไงวะ นี่ไง
ขอสีขาว
โอ้มีชุดเต็มด้วย
ขอสีขาว
เฮ้ย นี่ไงเอาโอ้โหยิงคาเชือกไว้แหละ
นิ้วหลังนิ้วหลังนิ้ว
โอ้ยธนูหมด ไอ้นี่แม่ง
นิ้วมึงเก็บลูกกูไปหมดเลยไอ้เวร
<laughs> เก็บกระเป๋าด้วย
ร้องไห้ใหญ่เลยว่ะ
ไหน เหมือนผู้หญิงเลยมันไม่ใช่เด็กนี่
เด็ก เด็กผู้หญิง
ยิงดู
โหดจังวะ
ไล่ปลานี่เว้ย โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ สำรวจมาเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาสำรวจกันต่อ อันนี้ตะกี้เราบุกค่ายคนป่านะ มันน่าจะหมดค่ายแล้ว น่าจะไปเรียกกำลังเสริมมาช่วย แต่ตอนนี้เรายึดแคมป์เขาก่อนครับเราจะนอนที่นี่แหละนอนรังศัตรู
ใช่ครับ
ไหน นอนบ้านมันได้ไหม
เราก็ตีฝ่าวงล้อมไป
กลางได้ กลางกลางข้างบนได้ปะวะ
ได้
ไหนดูดิ เดี๋ยวเราปูนี่ทับที่เลยอ้าวไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ?
เออ
ข้างล่างก็ได้ไหม?
เออแต่ข้างล่างได้อยู่ ข้างล่าง
โอเค
นี่ นอนใต้เต็นท์เลย
อ้าว
ไง นอนในบ้านเขาเลย โคตรเดือด ซึ่งเข้าเกมมาครั้งหน้านี่เราน่าจะโดนกระทืบแน่เลยโดนล้อมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ part หน้าครับ part หน้าเราจะไปลุยถ้ำ แล้วก็ไปลุยจุด location ที่เหลือ ซึ่งที่นี่อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้โห ระเบิดพังแคมป์ก็อีก
<chuckles> อา
โอ้ดีเวอร์จิเนียไม่ตาย เวอร์จิเนียบอกเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้บ้านเขาพังหมดเลย มึงล้มหมดเนี่ย ตายแล้วก็เดี๋ยว ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ อุ๊ย
<laughs>